เดี๋ยวขอย้อนกลับไปเมื่อ 3 ปีก่อนที่เราเริ่มจัดคอม มันเป็นช่วงที่เรายังไม่ได้มีรายได้ขนาดนั้น แล้วก็เป็นช่วงที่เพิ่งจะเรียนจบได้ไม่เท่าไหร่ ก็คืออยากจะมีคอมสักตัวหนึ่งใช่ไหม ก็เลยได้ contact ร้านร้านหนึ่งมาจาก พี่ที่รู้จัก แล้วก็เราไม่สามารถไปที่นั่นได้อะไรเงี้ย เพราะว่ามันไกลแล้วเราก็ไม่มีรถ ก็เลยโทรไปบอกว่า ผมมีงบเท่านี้ประมาณนี้อยากได้สเปคประมาณนี้ประมาณนี้ ว่าเอาไว้ทำงานเกี่ยวกับกราฟิกแล้วก็สายวิดีโอต่างๆ เขาก็จัดคอมมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอรุ่งขึ้นก็โทรมาเขาก็มาถามเรื่อง Windows ซึ่งเขาก็บอกว่าถ้าจะลง มันก็มี2แบบนะคือ300บาทกับ 6,900 ก็คือแท้กับเถื่อนอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ รู้สึกว่าไหนๆก็จะลงทั้งทีอะไรเงี้ยก็จ่ายให้มันจบๆไปเลย เพราะว่า Windows มันใช้ทีเดียวไงก็คือลงทีเดียวแล้วก็สามารถอัปเดตได้ตลอดใช่ไหมก็เลยเลือก 6,900 ทีเดียวแล้วก็ใช้ยาวๆ ปรากฏว่าเขาเลือก 6,900 ปุ๊บเขาก็ถ่าย key มาถ่ายแบบเหมือนเป็นกล่องหรืออะไรไม่รู้เขาก็ถ่าย key มานะ ว่าเนี่ยซื้อแล้วแกะแล้วให้จะใช้ key นี้นะเขาก็ใส่ให้เรา activate เสร็จปุ๊บปุ๊บประกอบคอมเสร็จส่งคอมมาให้เราเราก็เปิดคอมใช้ปกติ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็น Windows ที่ยังไม่ได้ activate มันก็จะมีขึ้นมุมจอใช่ไหมว่า activate อะไรเงี้ยขึ้นมุมจอเป็นลายน้ำว่า ซึ่งมันก็ไม่มีแล้วเราก็ดูไม่เป็นว่านั่นน่ะมันแท้หรือปลอมอะไรเงี้ยก็เลยใช้มาจนถึงทุกวันเนี่ยแล้วก็แบบใช้มาเรื่อยๆ3ปี3ปีก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเสร็จแล้วคราวนี้เราไปเจอโพสต์หนึ่งของพี่ในเฟซเว้ยเขาบอกว่าเนี่ยเขาโดนแฮ็กคอมคือยุคนี้มันแบบ หาเงินกันง่ายอะก็คือล็อกไฟล์เครื่องทั้งหมดใช่ไหมแล้วก็แฮ็กโดยการพิมพ์โน้ตไว้ที่เดสก์ท็อปไว้อันเดียวแล้วก็เขียนว่าให้โอนเงินมาประมาณเท่านี้เท่านี้ก็คือหลายบาทอะภายใน72ชั่วโมงแล้วถ้าโอนเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะทำการ unlock ไฟล์ทั้งหมดของเครื่องให้ก็คือโดนแฮ็กอะเสร็จแล้วคราวนี้พี่คนนั้นก็แบบว่าไม่ยอมจ่ายไปก็ format คอมทิ้งก็แบบว่าไม่ได้แบบซีเรียสเรื่องไฟล์ขนาดนั้นเพราะว่ามันไม่ได้ร้ายแรงอะไรก็เลย format คอมทิ้งเสร็จแล้วเราก็ได้เข้าไปคุยกับพี่คนนั้นแล้วก็เขาก็บอกว่า มันเป็นผลพวงมาจากการโหลดโปรแกรมเถื่อนด้วยแล้วก็การเข้าลิงก์เว็บที่มันไม่ปลอดภัยมันเลยทำให้ติด โทรจันขึ้นมาหรือว่าติดไฟล์ไวรัสอะไรเงี้ยเราก็ไม่เข้าใจนะก็คือมันมีประตูเปิดเข้าไปหาพวกนั้นอยู่ก็คือการโหลดโปรแกรมเถื่อน เสร็จแล้วคราวนี้เราก็เลยมานั่งสงสัยว่าเดี๋ยวนี้ เราไม่ได้ค่อยได้ใช้โปรแกรม Antivirus กันแล้วนะ ก็คือแต่ก่อนจะมีอะไรพวก NOD32 หรือว่า McAfee หรือว่า Umbrella ใช่ไหมร่มแดงอะไรเงี้ย เอ๊ะ เดี๋ยวนี้ Windows มันสามารถ protect พวกนั้นได้ 100%หรือยังนะ ก็เลยลองเข้าไปดูข้อมูลว่าใน Windows เราเปิด Defender อะไรหรือเปล่า แล้วก็มันก็เปิดปกตินะ แล้วก็ไปดูช่องเช็คอัปเดตด้วย ปรากฏว่าอัปเดตล่าสุดมันคือเมื่อ 2 ปีที่แล้วมั้ง คือมันแบบมันไกลมากอะแล้วก็ปกติ Windows มันต้องอัปเดต เองหรือเปล่านะ แล้วเราก็ไม่ได้สนใจมาตลอดว่าWindows มันจะยังไง ทุกครั้งที่ปิดคอมก็คือขึ้นนอนเลย แล้วก็ปล่อยคอมมันทำงานนะมันก็ sleep ตัวเองดับตัวเองไปใช่ไหมก็เลยสงสัยว่าอ้าวทำไมมันอัปเดตแบบว่า last update มันไกลมากไง คราวนี้เราก็เลยเข้าไปดูช่อง activate Windows ไว้แล้วก็ มันก็ขึ้นว่า activated แล้วอะแต่ว่าเราก็ยังดูไม่เป็นนะว่าแล้วอย่างเงี้ยมันคือยังไงทำไมมันไม่อัปเดตเองหรือว่ามันไปปิดอัปเดตไว้ ก็เลยโทรหาที่ช่างคอมแต่ว่าเป็นคนละคนกับที่จัดคอมเมื่อ 3 ปีที่แล้ว เขาบอกว่ามันมีวิธีดูอยู่ว่า Windows เรามัน activate จริงหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นของแท้ของปลอมยังไงอะไรเงี้ยเขาก็สอนวิธีเดี๋ยวเราบอกทุกคนเลยเผื่อทุกคนอยากจะไปเช็ควิธี Windows นะว่าเป็นของแท้ของปลอมก็คือเข้าไปที่ Windows แล้วก็มีรูปเฟืองกดรูปเฟืองเข้าไปใช่ไหมมันก็จะมีช่องที่เขียนว่า Update and Security ก็กดเข้าไป แล้วแถบด้านซ้ายมันก็จะมีเขียนว่า activation ก็กดเข้าไป คราวนี้มันจะขึ้นว่า activated แหละ คือแบบ activate แล้ว แต่ว่ามันจะมีอยู่ 2 ประโยคที่มันจะบ่งบอกว่ามันเป็นแท้ของปลอม ก็คือ detailing ด้านล่าง มันจะเขียนว่าถ้าเป็นของปลอมหรือว่าใช้คีย์ที่มันไม่สามารถแบบถาวรอะไรเงี้ย มันจะเขียนว่า organization มันจะเขียนว่า organization แต่ถ้าเป็นของแท้ มันจะเขียนว่า digital license หรืออะไรสักอย่างอ่ะ มันจะมี digital กับ organization ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นตัวบอกว่า ถ้าเป็น organize ก็จะเป็นคีย์ที่แบบเถื่อนอะไรเงี้ย ถ้าเป็นคีย์ที่ซื้อมาถูกๆอ่ะ มันก็จะขึ้น organization หรือว่าถูก activate ด้วยโค้ดแบบถูกๆอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าเป็นของแท้มันจะขึ้น digital license มันจะขึ้นแบบเป็น digital เลยนะ คราวนี้ของเราอ่ะ ให้ทายว่าเป็นอะไร มันคือ organization เว้ย คือ 3 ปีที่แล้วที่เราจ่ายเงินไปอ่ะเราก็แบบเฮ้ย what the fuck ทำไมแบบว่า มันเป็นอย่างนี้ว่าอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้โทรไปโวยวายนะ เพราะมันนานแล้วไง ใครจะแบบไปเอาเรื่อง 3 ปีแล้ว ก็เลยโอเคไม่เป็นไร แล้วก็ถามพี่คนนั้นว่าแล้วมันมีทางแก้ไหมที่แบบว่าจะเปลี่ยน Windows เถื่อนให้เป็นของแท้เนี่ย เขาบอกว่ามีก็คือซื้อของแท้ใหม่เลย แล้วก็ไม่ต้อง format อะไรเลย ถ้าเกิดว่า Windows เราไม่มีปัญหาหรือว่าไม่ได้อยากลง Windows ใหม่อะไรเงี้ย ก็คือเอาโค้ดตัวนั้นน่ะมา activate ใหม่ มันจะมีให้กด change key หรือว่า change product อะไรเงี้ย change serial number กดเข้าไปใส่ใหม่ก็คือจบเลย มันก็จะเป็น digital license ให้ทันที ซึ่งเราก็ไปซื้อมาแล้วก็ใส่โค้ดใหม่ ตอนนี้เราก็เป็น digital license แล้ว แล้วมันก็จะมีเคสแบบว่าเราซื้อโน้ตบุ๊กมาใช่ไหม พวกแบบแบรนด์อะไรก็ตามก็แล้วแต่มันจะมี Windows ติดมา บางตัวเขาจะแถม Windows แท้มาให้ แล้วก็จะเป็น serial ก็คือพนักงานจัดการให้ บางทีเนี่ยให้เราลองเช็คดีๆ มันจะมีแบบว่าเขาจะเก็บของแท้ไว้อะแล้วก็ใส่ key ปลอมให้เรา ซึ่งถ้า user อย่างเราดูไม่เป็นเงี้ยก็จะเราไม่มีทางรู้เลย ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เป็นคนที่แบบใส่ใจอะไรขนาดนั้น ซึ่งตอนนั้น 3 ปีแล้วเราก็ยอมรับว่าเราไม่ค่อยรู้เรื่องคอมแล้วก็แบบว่าไม่ค่อยใส่ใจเรื่องพวกนี้ใช้เป็นแต่ Photoshop หรือว่า After Effects อะไรทั่วๆไปอะไรเงี้ยไม่ได้แบบใส่ใจลงลึกขนาดนั้น แต่พอนี้เราก็พอเช็คเป็นแล้ว ทำไมแบบเหมือนเรารู้สึกแบบเราผิดพลาดมาตั้งนานอ่ะ มันพลาดด้วยความไม่รู้ ก็เลยตอนนี้ก็ซื้อ license ของแท้มาใส่อีกรอบหนึ่งเท่ากับว่าเสียค่า Windows ไปก็เป็นหมื่นอะไรเงี้ย ก็ทุกคนลองไปเช็ค Windows ตัวเองดูว่าตอนเนี้ยที่ซื้อโน้ตบุ๊กมาแล้วมั่นใจว่าเป็นของแท้ว่ามันแท้จริงหรือเปล่า หรือว่าโดนแบบเก็บ key แท้ไว้หรือเปล่า ถ้าใครที่อยากอัปเดตเป็น Windows 11 ในปลายปีนี้ แล้วก็แนะนำให้ซื้อ license Windows ของแท้มาใช้แล้วก็ใช้แบบยาวๆไปเลย โอเค ลองมาเช็คดูนะ ด้วยความหวังดีแล้วเจอกันในคลิปหน้าบาย